ครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายนเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame day นะครับ time frame day ล่าสุด ได้มีการยกตัวขึ้นทำไส้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วได้มีการกดตัวลงทำไส้ แล้วได้ล่อ buy 1รอบไว้ที่ 3,300 จากนั้นก็ทุบลงมาทำ low ไว้ที่ 29 3293 ถูกไหมครับ ก่อนที่จะดึงไส้กลับมาหมดแท่งแท่งนี้ อันนี้คือสำหรับ time frame day ก็คือ time frame day มีสิทธิ์นะครับ ในเมื่อกดตัวลงมาทำไส้แล้วมีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้า time frame day มีการยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องจนสุดท้ายแล้วไปชนต้าน week ตรงนี้ซึ่งก็เป็นต้าน H4 ในตัวด้วย แล้วถ้าเตลิดไปชนต้าน day ของมันเองแล้วสามารถที่จะปิดอยู่เหนือต้าน day ได้ แปลว่า price action กลับตัวฝั่ง buy ใน day สร้างสำเร็จและสมบูรณ์เนาะแต่เนื่องจากว่าอันนี้ยังเหลืออีกแค่ 15 ชั่วโมงกว่า day จะจบแท่ง เรายังต้องไปดูกันใน time frame ที่เล็กลงอย่าง H4 ก่อน ส่วน time frame H4 ล่าสุดได้มีการกดตัวลงชนรับ 3,300 ซึ่งชนรับโดยที่มีการชนรับสำเร็จด้วยถูกไหมครับ จากนั้นมีการเปิดมากดตัวลงทำไส้แล้วยกตัวขึ้นในแท่งใหม่ จนชนต้าน 3,300 แล้วถูกไหมครับ แล้วก็ยกตัวขึ้นชนต้าน H4 ที่ทิ้งลงมาด้วย เพราะฉะนั้นแท่งนี้ถ้ามันจะมีการยกตัวขึ้นต่ออย่างน้อยสุดนะครับ ถ้ามันจะต้องยกตัวขึ้นไปเคลียร์ไส้ day ของข้างบนนี้ แต่ไม่ถึงต้านนี้ มันก็คือจะสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้สำเร็จสมบูรณ์ก็ได้ ถูกไหมของ time frame H4 แล้วเปิดแท่งใหม่มาถ้ามันชนต้านนี้สำเร็จนะ ถ้ามันทำลายต้านนี้ได้แปลว่าเปิดแท่งใหม่มาเดี๋ยวก็จะกดตัวลงไม่ถึงรับ จากนั้นก็จะดึงไส้กลับยกตัวขึ้น ทีนี้ถ้ามันยกตัวขึ้นมาอาจจะยกตัวขึ้นมาถึงประมาณไส้นี้ หรือไส้นี้ของ time frame day แต่ไม่ถึงต้าน แล้วมาสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ใหม่อีกรอบก็ได้ เพราะ day ยังมองว่ามันยังมีสิทธิ์ที่จะแค่ยกตัวขึ้นมาเคลียร์ไส้แล้วเดี๋ยวก็จะดึงไส้กลับ ถูกไหมครับ ส่วน H4 ก็คือการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy แล้วยกตัวขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell อีกรอบก็ได้ แต่เห็นไหมครับตอนที่มันกดตัวลงมากดตัวลงมาไม่ชนรับสำคัญที่สร้างที่ได้ตีทิ้งไว้ก่อนเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นรับสำคัญเพราะอะไรครับรับสำคัญคือรับที่เป็นแนวรับหลาย time frame ที่ทับซ้อนกันหรืออยู่ใกล้ๆกันตรงนั้นกลายเป็นโซนรับสำคัญที่เมื่อชนแล้วจะล่อ buy ได้เยอะ แล้วก็จะทุบลงแรงเนาะซึ่งกดตัวลงมาไม่ชนรับสำคัญจากนั้นสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้น ชนต้าน 3,300 ทิ้งไว้แล้ว แล้วก็เบรกไปจนไปชนต้าน H4 ตรงนี้ทิ้งไว้ ทีนี้ถ้ามันทำลายต้านนี้ได้ก็แปลว่า price action กลับตัวฝั่ง buy สมบูรณ์แล้ว แต่ถ้ามันไม่สามารถทำลายต้านนี้ได้แล้วเดี๋ยวอีกประมาณสัก 30 นาทีแล้วดึงไส้กลับหมดแท่ง หรือดึงไส้กลับมาเหลือแท่งเขียวน้อยๆแปลว่ามันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงชนรับล่อ buy แล้วก็ทุบลงต่อนะครับ อันนี้คือสำหรับ time frame H4 ซึ่งถ้ามันยังไม่จบแท่งของ time frame H4 นะครับ จุดกลับตัวเนี้ย แล้วมันไม่สามารถที่จะทำลายต้านได้ เรามองว่าจุดกลับตัวยังไม่สมบูรณ์ เราก็จะไม่ buy ตอนที่มันกดตัวลงมา แต่ถ้าเกิดว่าทำลายต้านนี้ได้ ก็รอ buy ได้เลยตอนที่มันกดตัวลงมาในแท่งใหม่นะครับ แต่จริงๆแล้วใน time frame H1 มันได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy เห็นไหมครับสำเร็จแล้ว H1 จริงๆก็ถือว่าสำเร็จเพราะว่าไส้อะมันอยู่ห่างกับ H1 ตรงนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้น H1 เราถือว่าเป็นการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ที่สำเร็จสมบูรณ์แล้ว ถูกไหมครับเห็นไหม สามารถที่จะเห็นไหมกดตัวลงสร้างจุดกลับตัวต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้า เปิดแท่งใหม่มาแท่งเป็นแท่งเขียวกดตัวลงทำไส้ยกตัวขึ้นชนต้านและปิดอยู่เหนือต้านได้ จากนั้นเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับ ยกตัวขึ้นต่อเนื่อง ทีนี้ถ้าเราจะเล่นใน time frame H1 เนาะถ้าไม่ใช่ H4 ใช่ไหม time frame H1 ขั้นต่ำที่เราจะ buy ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ buy ไม่ได้ ถูกไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ ตอนที่มันมีการสร้างจุดกลับตัวสมบูรณ์ปุ๊บกดตัวลงเราควร buy ตอนนั้น แล้วพอมันยกตัวขึ้นนี่คือจุดที่เราควรปิดก่อนที่มันจะถึงอีกต้านหนึ่งเห็นไหมครับ ถึงไส้ แต่ไม่ถึงต้านเราก็ควรที่จะปิดเพราะตรงนี้มันเป็นจุดที่ถ้าเกิดมันจะทิ้งมันก็ทิ้งต่อได้เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เรา buy ไม่ได้ อย่างน้อยสุดก็จนกว่ามันจะทุบตัวลงมา แต่ไม่ถึงรับเราถึงจะ buy ได้ หรืออย่างน้อยสุดให้มันยกตัวขึ้นชนต้านนี้แล้วทำลายต้านนี้ก่อน แล้วจากนั้นเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับเราค่อย buy อันนี้คือสำหรับ time frame H1 เพราะตอนนี้ถ้าจะ buy เนี่ยเราไป buy ในจุดที่ มันเป็นจุด TP ของไม้ buy แล้วอันตรายถูกไหมครับ เพราะว่าถ้ามันทุบลงต่อ เราก็ต้องมาติด buy เพิ่ม แต่ถ้าเกิดว่าจะ buy ก็ต้องรอให้มันยกตัวขึ้นทำลายต้านนี้ก่อน แล้วเปิดแท่งใหม่มาเคลียร์เราค่อย buy หรือไม่ก็เคลียร์ตั้งแต่แท่งนี้กดตัวลงมาไม่ถึงรับเราค่อย buy อันนี้ buy ได้นะครับ แล้ว H1 มันสามารถยกตัวได้ถึงไหน ก็คล้ายๆกับ H4 ครับ H1 เพราะว่าถ้ามันจะยกตัวขึ้นเนี่ยของ H1 ก็คือมันก็จะยกตัวขึ้นไปจนมันไปถึงไส้นี้ แล้วไปสร้างจุดกลับตัวของ H1 ตรงนี้อีกรอบหนึ่งที่เป็นฝั่ง sell ส่วน Time Frame Day ก็เป็นการดึงไส้กลับหลังจากที่ไปเคลียร์ไส้นี้เรียบร้อย เห็นไหมครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนว่าตอนนี้ เล่น buy ได้แต่ต้องมีการรอให้มันกดตัวลงมาเคลียร์เพราะอะไรครับ เพราะถ้ามันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ตรงนี้เลยทุบตัวลงชนรับแล้วปิดอยู่ต่ำกว่ารับทั้งหมด แปลว่าไม้ buy เราก็อันตราย เพราะฉะนั้นจะ buy รอให้มันมีการกดตัวลงไม่ถึงรับค่อย buy หรือยกตัวขึ้น ไม่ถึงต้าน หรือยกตัวขึ้นชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านเราค่อย sell อันนี้จะปลอดภัยกว่าเนาะ sell ตอนนี้ถ้ามันยกตัวขึ้นก็อันตรายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคามันอยู่ที่ตรงกลาง จะ buy จะ sell ก็อันตราย เพราะมันเป็นจุดที่จุดศูนย์กลางของเนี่ยสามเหลี่ยมเล็กๆเนี่ยของ H1 เพราะฉะนั้น buy ไม่ได้นะครับ sell ไม่ได้เช่นเดียวกัน เนาะ ก็คือตอนนี้ถ้าจะออกออเดอร์รอให้มันมีการทุบหรือบิน เราถึงจะออกออเดอร์ได้จุดจุดหนึ่งแล้วจากนั้นค่อยถัวถึงจะเล่นได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วฝากคอมเมนต์ฝากให้กำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ